เราต้องมาทบทวนสมบัติแล้วก่อน ฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมา ทำไมครับ ฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันใช่ไหมบวกกันก็เป็น
บวกกันค่ะ
a กำลัง n บวก m นะครับ ฐานเดียวกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมา
ลบ
ลบกันลบกัน
กัน
ถ้า ยกกำลังซ้อนกัน เอาเลขชี้กำลังมา
คูณกัน
คูณกันใช่คูณกัน อะไรก็ตามยกกำลังสูตรมีค่าเป็น
หนึ่ง
หนึ่งครับ
1เสมอยกเว้นอะไรครับ
ศูนย์
ยกเว้นศูนย์ตัวหนึ่งนะยกเว้นศูนย์ตัวหนึ่ง ในกรณีที่เลขชี้กำลังติดลบ เราจะตอบยังไงครับ
ตอบเศษหนึ่งส่วนสองเอ้ยเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ครับ
1ส่วน a กำลัง n นะครับและในทางกลับกันถ้า ตัวส่วนเลขชี้กำลังติดลบเราก็จะ
กลายเป็นเศษ
เอา ทำไมเป็นเศษครับ
ใช่ย้ายเป็นเศษในข้อแม้ว่า a ต้องไม่ใช่0นะครับ ข้อที่6การคูณเลขยกกำลังที่มี ฐานเหมือนกัน การคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันเราก็จะเอาฐานเนี่ยมา คูณกันได้เลยนะครับ และในทางกลับกัน ถ้ามีเลขชี้กำลังที่อยู่นอกวงเล็บการคูณเราก็สามารถที่จะ กระจายเข้ามาได้เลยนะครับกระจายเข้ามาได้เลย และสุดท้ายการหารเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน เราก็สามารถที่จะนำฐานเนี่ยมันมา หารกันได้เลย นะครับในทางกลับกันถ้าเราเห็นเลขชี้กำลังที่อยู่นอกวงเล็บการหาร เราก็สามารถ กระจายเข้ามาในวงเล็บ แต่ละตัวในการหารได้เลยนะครับนี่คือสมบัติทั้ง7ข้อที่คุณเรียนไปแล้วนะครับแล้วคุณต้องจำให้ได้ ผมก็จะทวนพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะพรุ่งนี้จะเรียนเรื่องเลขยกกำลังอีกวันหนึ่งนะครับนะ ทีนี้มาดูข้อที่5ไอ้แต่ที่ขึ้นข้อที่5เลยเนี่ยเพราะว่าใน ก่อนที่จะปิดเนี่ยคุณเนี่ย ทำไปแล้ว4ข้อถูกไหมใช่ไหมแล้วก็เฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือข้อที่5ข้อที่6เอาไว้เป็นการทบทวนเพราะว่าขั้นตอนมันค่อนข้างจะ ซับซ้อนนิดหนึ่ง นะครับอย่างข้อที่5เนี่ย มันเป็นทศนิยมหมดเลย ปกติเราแยกตัวประกอบเราแยกตัวประกอบแค่จำนวนเต็มถูกป่ะใช่ไหมแต่คราวนี้เป็นทศนิยมเรามาดูที่มันแยกไง ก่อนอื่นบอกผมก่อนว่าตัวไหนต้องแยกตัวประกอบ ตัวไหนที่เราต้องแยกตัวประกอบ
0.2ยกกำลังลบห้าป่ะครับ
0.2 เราเวลาเรามาดูนะ2ตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนเฉพาะอย่าง
เอ้ยไม่ใช่ครูไอ00.8อะไรนั่นอะ
นี่ 0.008 เหตุผลเพราะว่า8ตัวเนี้ยถ้าเราเอาแค่8ตัวเดียวเนี้ย มันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมแต่2เนี่ย2เนี่ยกับ2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับถูกไหมแสดงว่าเราต้องแยกตัวเนี้ย 0.008 ยังไม่ต้องดูถึง 0.008 ดู8ก่อน8เกิดจากอะไรคูณกันครับ
2คูณ4ครับ
2คูณกับ4 4เกิดจากอะไรครับ
4 2คูณ2ครับ
2คูณกับ2แสดงว่า8เนี่ยเกิดจาก2กี่ตัวครับ
3ตัวครับ2 ยกกำลังสาม
เกิดจาก 2 3ตัวก็คือ2กำลัง3ถ้าเป็น8ธรรมดาไม่มีปัญหาแต่คราวนี้มันเป็นอะไรครับ 0.008 แต่แน่นอนล่ะมันต้องเกิดจาก2แน่นอนแต่มันไม่ใช่2ธรรมดามันจะต้องเป็นทศนิยมถูกไหมผมถามก่อนว่าไอเนี้ยทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สาม
3ตำแหน่ง อันนี้3ตำแหน่ง แล้ว3ตำแหน่งมันจะเกิดจากกี่ตำแหน่ง รวมกัน ถึงกลายเป็น3ตำแหน่งได้ เกิดจากกี่ตำแหน่งรวมกัน
ก็เอาสามตำแหน่งรวมกันครับ
เกิดจากกี่ตำแหน่งครับแต่ละตัวต้องมีกี่ตำแหน่ง
เกิด หนึ่งครับ
1ใช่ต้องมี1ตำแหน่งเพราะเวลาเราคูณทศนิยมเนี่ยเราจะเอาตัวเลขคูณก่อนถูกป่ะใช่ไหมเอาตัวเลขคูณก่อนแล้วเราก็ค่อยมาทำไม นับจุดใช่ไหมครับถูกไหมอันนี้1ตำแหน่ง อันนี้1ตำแหน่ง อันนี้อีก1ตำแหน่งรวมแล้วเป็นกี่ตำแหน่งครับ3ตำแหน่ง
สามครับ
สรุป 0.008 เกิดจาก อะไรยกกำลัง3
อืม สามยกกำลัง
0เนี่ย นี่ เกิดจากอะไรครับ 0.2 ทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ
กำลังสาม
ยกกำลัง3 0.2 ยกกำลัง
เฮ้ย
3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ 0.008 เราก็ไม่ใช้แล้วเราใช้เป็นอะไรแทนครับ 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง3คูณด้วย 0.2 ทั้งหมดยกกำลังลบ5เอ๊ะแต่ข้างล่างอ่ะ มันไม่ใช่ 0.2 แต่มันเป็นลบ 0.2 ใช่ไหม
ครับ
ข้างล่าง ก่อนที่เราจะปิดไป5วันเนี่ย ครูพูดถึงเรื่อง เลขชี้กำลังที่เป็นเลขอะไรครับ คู่กับคี่ถูกป่ะ ใช่ไหม เลขชี้กำลังที่เป็นเลขคู่มีคุณสมบัติยังไง
เป็น
มันสามารถทำไมได้
คูณได้
แทน แทนได้
ฐานเนี่ยสามารถใช้จำนวนที่เป็น บวก หรือเป็น ลบ แทนกันได้ สามารถใช้จำนวนที่มันเป็นบวก หรือที่มันเป็นลบแทนกันได้ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ที่เราพิสูจน์กันมานะครับ ใครจำไม่ได้ไปดูคลิปของวันที่ เท่าไหร่วะ23ใช่ไหมวันที่23นะครับนะ0ลบ 0.2 อ่ะแสดงว่าเราไม่ใช่ลบ 0.2 ก็ได้ เราใช้อะไรแทนลบ 0.2 ได้
ศูนย์ก็0.2
0.2 แทนได้เลย แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ 0.2 แทนล่ะ เพราะอะไร
ก็เลขชี้กำลังมาตัดให้แล้วครับ
เนี่ย เพราะฐานมันจะได้ทำไมกัน
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันถูกป่ะใช่ไหมฐานมันจะได้เหมือนกัน เพราะถ้าฐานไม่เหมือนกันมันก็ทำด้วยกันได้หมดถูกป่ะใช่ไหมตอนนี้ฐานมันก็หมดแล้ว เราก็มาเริ่มทำเลย ฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมา
บวกครับ
บวกกันก็จะกลายเป็น
0.2ยกกำลังสอง
0.2 ทั้งหมดยกกำลัง3บวกด้วยอะไรครับ ลบ5ส่วน 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง
สอง
2
ครับ
บวกชนลบเป็นอะไรครับ
ก็เหลือ ลบครับ
ลบก็เป็น3 ลบ5ใช่ไหม3ลบ5ได้อะไรครับ
0.2 ได้-2ครับ
ลบ2อันนี้ก็ 0.2 ยกกำลัง2ตอนนี้2ตัวนี้หารกันอยู่ใช่ไหม หารเดียวกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันใช่ไหมครับก็เป็นลบ2ลบด้วย2ลบ2ลบด้วย2ได้อะไรครับ
ได้ศูนย์ครับ
ลบ2ลบอีก2เป็น
-2
เครื่องหมายเดียวกัน
อ๋อ ได้-4ครับ
ลบ4แต่แบบนี้มันยังไม่เสร็จเพราะว่าอะไรครับ
ก็เลขชี้กำลังติดลบครับ
เลขชี้กำลังมันติดลบเราไม่ตอบเราจะตอบยังไง
1ส่วน 0.2ยกกำลัง
1ส่วน 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง
ลบ
4
เลขชี้
ครับทั้งหมดยกกำลัง4นะสรุปประเด็นของข้อนี้ที่เรายกให้ดูก็คือการแยกตัวประกอบของอะไรครับ ทศนิยมใช่ไหมแยกตัวประกอบของทศนิยมนะครับ ต่อไปมาดูข้ออีกข้อหนึ่งที่จะยกให้ดูวันนี้เป็นการทบทวน ข้อที่6ข้อที่6นี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะ โอ้ข้อนี้สังเกตดู ฐานไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมและ นำซ้ำฐานเป็นเศษส่วนด้วยเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็มีเป็นจำนวนเต็มก็มี เป็น ทศนิยม1ตำแหน่งก็มี หาความเกี่ยวเนื่องกันไม่ได้เลย ก็ยังไม่ต้องตกใจ อะไรทำได้ทำไปก่อน อะไรที่ทำได้ทำไปก่อน อันดับแรกที่ทำได้เลยคือตัวนี้3ตัวเนี้ย มันซ้อน1หาร2อยู่ใช่ไหม ถูกไหม3ตัวนี้มันซ้อน1หาร2อยู่เพราะนั้นเราสามารถกระจาย3ตัวเนี้ย เข้าไปได้ ตามสมบัติข้อที่7นะครับ เราก็จะได้เป็น1กำลัง3ส่วนด้วย2กำลัง3ตรงนี้งงไหม งงไหมครับ ไม่งงนะ คูณด้วย 0.04 เราจะเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังมันก็ไม่เหมือนกับส่วนพวกนี้อยู่ดีถูกไหมไม่เหมือนกับฐานนี้อยู่ดี เราก็ เปลี่ยนเป็นสัญกรเลย เปลี่ยนเป็นสัญกรเลยเอาเรื่องสัญกรเข้ามาช่วย 0.04 ถ้าเปลี่ยนให้เป็นสัญกรผมถามว่าจะต้องเลื่อนจุด ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง
ไปข้างหน้าครับ
ถ้าไปข้างหน้าคือไปทางนี้นะมันจะไม่มีอะไรแล้วนะต้องไปทางไหน
ก็ไปข้างหน้า
นี่ทางนี้ ต้องไปข้างหลังไปข้างหลังกี่ครั้ง
สองครั้งครับก็บวกสอง
2 ครั้งถ้าเลื่อนจุดถอยหลังเลขชี้กำลังจะ ลบ
บวก
ใช่ป่ะเลื่อนจุดเดินหน้าเลขชี้กำลังจะบวกเลื่อนจุดถอยหลังเลขชี้กำลังจะลบ ถ้าเลื่อนจุดถอยหลัง2ครั้งเลขชี้กำลังก็ลดลงไป2ตัวถูกไหมใช่ไหม เราก็จะได้เป็น4คูณกับ10ยกกำลังอะไรครับ ลบ
ห้ายก
2
ลบสองครับ
นี่ดูเฉพาะตรงนี้เราเปลี่ยนวงเล็บให้เป็นสัญกร นี่คือการเปลี่ยนจาก เลขยกกับเปลี่ยนจากทศนิยมให้กลายเป็นสัญกรนะครับและทั้งหมดต้องยกกำลังอะไรอยู่ด้วยครับ ทั้งหมดยกกำลังอะไร
สองครับ
2ตัวนี้มาจากไหนมาจากไหน
ก็นั่นแหละครับ
นี่ไงใช่ไหมมาจากตัวนี้ถูกป่ะใช่ไหมครับนะ
อืม
อันเนี้ยคุณไปดูในลิงก์ย้อนหลังได้การเปลี่ยนเราจะอยู่ในเรื่องของสัญกรครั้งที่1ที่เราเรียนไป นะครับ คูณด้วย5ยกกำลัง2ถ้าตัวข้างบนเปลี่ยนเป็นสัญกรได้ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสัญกรได้เหมือนกันเด็กใช่ไหมเลื่อนจุดไปด้านไหน หน้าหรือหลัง ไปด้าน
เออ
หลัง
หลัง
ล่าง
ด้านหลังกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งเลขชี้กำลังก็ลดลงไปกี่ตัว หนึ่งตัวใช่ไหมคุณก็จะได้เป็น5คูณด้วย10ยกกำลังอะไรครับ
หนึ่งครับ หนึ่งครับ
ลบ1เพราะมันถอยหลังไปลบ1นะครับนะ ใครที่ยังงงตรงนี้คุณไปดูในเรื่องของสัญญากรในลิงก์เก่าๆนะครับ ทีนี้ พอเราแยกเสร็จ ตอนนี้ส่วน ตอนนี้ฐานเนี่ยเริ่มใกล้เคียงกันแล้วถูกป่ะใช่ไหมเริ่มใกล้ๆกันแล้วมีฐานมีเลขตัวเดียวกันแล้วนะครับนะเราก็พยายามทำไปเรื่อยๆให้เลขมันเหมือนกัน1ยกกำลัง3หมายถึง1คูณกัน3ตัวใช่ไหม1คูณกัน3ตัวได้อะไรครับ1กำลัง3มีค่าเท่าไหร่
ได้หนึ่งกำลังสามก็ได้สามครับ
1กำลัง3คือ1คูณ1คูณ1 1คูณกัน3ตัว ได้อะไรครับ1คูณกัน3ตัว
ก็หนึ่งยกกำลังสามครับ
ได้อะไรผลลัพธ์เท่าไหร่1คูณกัน3ตัว
ได้สามครับ
เฮ้ย1คูณ1เป็น
อ๋ออ๋อ
1ใช่ป่ะ
ได้หนึ่งครับ
และ1คูณ1ก็เป็น1 แสดงว่า1กำลัง3มีค่าเป็น
หนึ่ง หนึ่งครับ
1ส่วนด้วย2กำลัง3คูณด้วยไอ้4ตัวเนี้ย มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหม เรายังแยกตัวประกอบได้อยู่4ที่เกิดจากอะไรคูณกัน
2 คูณ 2ครับ
2คูณ2เป็น4แสดงว่า4ตัวนี้เราเขียนแทนได้ด้วยอะไรครับ2ยกกำลัง
สอง
2คูณด้วย10ยกกำลังลบ2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2คูณด้วย5กำลัง2ส่วนด้วย5คูณด้วย10กำลังลบ1ทีนี้ไอ้1ส่วน2กำลัง3ตัวเนี้ย คือส่วนทุกตัวเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันเป็นจำนวนเต็มใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันเป็นทศนิยมอยู่ใช่ไหม ผมถามว่า สมบัติข้อนี้ ได้อะไร a ยกกำลังลบ n เราจะได้เป็น
ได้ หนึ่งส่วน a ยกกำลัง n
1 ส่วน a กำลัง n ซึ่งตอนนี้รูปเนี้ย มันก็คือรูปนี้ถูกป่ะใช่ไหมแล้วถ้าเราทำย้อนกลับไปอ่ะ เราจะได้อะไร1ส่วน2กำลัง3จะได้เป็น ทำย้อนกลับไปจะได้เป็นอะไรครับ2ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนตัวอะไรตัว a ถูกไหมกำลัง3ก็เปรียบเสมือนตัว n เพราะฉะนั้นถ้าเราทำย้อนกลับไปเราก็จะได้เป็นอะไรครับ2กำลังอะไร ทำย้อนกลับไป ให้กลับไปอยู่รูปเดิมได้2กำลังอะไร ลบ3เนี่ย a กำลังลบ n เปลี่ยนแล้วเป็น1ส่วน a กำลัง n ทีนี้เราจะเปลี่ยนย้อนกลับไป นะครับก็กลายเป็น a กำลังลบ n เหมือนเดิม อันนี้1ส่วน2กำลัง3เปลี่ยนย้อนกลับไปก็เป็น2กำลังลบ3เหมือนเดิม งงไหม2 กำลังลบ 3
งงมากครับ ครูครับขอทวนมาหมดเลยได้ไหมครับ
2กำลังลบ3หมายความว่าไง อันนี้ปกติถ้าเราจะตอบเนี่ย2กำลังลบ3เราจะตอบเป็นอะไร1ส่วน2กำลัง3ใช่ปะ ใช่ไหม ถูกไหมเวลาที่เราจะตอบใช่ไหม2กำลังลบ3เราจะได้เป็น1ส่วน2กำลัง3ตรงนี้งงไหมตรงนี้งงไหม ตรงนี้งงไหม งงป่ะตรงนี้งงป่ะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้งงไหม
ไม่งงครับตรงนี้ง่าย
ตรงนี้คือที่จะตอบแต่ตอนเนี้ยรูปเนี้ยมันคือรูปนี้ถูกป่ะใช่ไหม เราอยากจะไม่ให้เป็นเศษส่วนเราก็เปลี่ยนจากรูปเนี้ย กลับคืนมามันก็จะได้รูปนี้ ถูกป่ะใช่ไหมครับเปลี่ยนรูปกลับคืนมาเพื่อ ไม่ให้มันเป็นเศษส่วนเพราะถ้ามันเป็นเศษส่วนฐานมันจะไม่เหมือนตัวไหนเลยถูกป่ะใช่ไหมนี่เราก็เปลี่ยนกลับมาไม่ให้เป็นเศษส่วนเปลี่ยนย้อนกลับมานะครับ มาถึงตัวนี้ ทำยังไงกับ2ที่อยู่นอกวงเล็บ ตัวนี้ ทำไงครับ
ก็มา ยกกำลังสองครับคูณ
กระจายเข้าไปใช่ไหมถูกไหมกระจายเข้าไปโดยการเอาไปทำไม
เอาไปคูณครับ
เอาไปคูณไปคูณ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ2ยกกำลัง2คูณ2เป็นอะไรครับ2
สี่ครับ
คูณ2เป็น4คูณด้วย10ยกกำลังลบ2คูณ2เป็น ลบ
ได้ลบสี่ครับ
4คูณด้วย5กำลัง2แล้วส่วนด้วย5คูณด้วย10ยกกำลังลบ1ทีนี้เริ่มเห็นฐานเหมือนกันยังเห็นฐานที่เหมือนกันหรือยังครับ เจอฐานที่เหมือนกันยังฐานนะ มีฐานอะไรเหมือนกันบ้างแล้วตอนนี้
ฐาน
2ใช่ป่ะ
ครับ
ถูกไหมฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังออกมา เนี่ยฐานเดียว
เอามาบวก
กัน
กันครับ
ก็ได้เป็น2ยกกำลังลบ3 บวกอะไรครับ4 ถูกไหม
หนึ่ง บวกสี่
10มีฐานเหมือนกันไหม10
มีครับ
นี่มันทำไมกันอยู่ครับ2ตัวนี้
มัน มันเป็นเศษส่วนครับ
มันเป็นเศษส่วนแสดงว่ามัน หารหรือคูณ
หารกันครับ
หารถ้าหารกันก็ต้องเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกัน
ลบกันครับ
ลบกันลบ4ลบด้วย
-1ครับ
ลบ1 5มีไหม5
อืมมีครับ
นี่ ใช่ป่ะ มันเป็นเศษส่วนแสดงมันหารกันอยู่ใช่ไหมเราก็เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันใช่ไหมครับก็เป็น2ลบไอ้5ตัวนี้มันไม่มีเลขชี้กำลังใช่ไหม แสดงว่ามันยกกำลังอะไรอยู่
มันยกกำลัง หนึ่ง
ถ้าไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่ายกกำลัง1แต่มันไม่ต้องเขียนไงเพราะเขียนไปมันก็ได้ค่าเท่าเดิม แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็น2ลบด้วยอะไรครับ
-2
ลบด้วยอะไร
-1ครับ
1นี่ตัวนี้ใช่ไหมลบไป เราก็จะได้เป็น2ยกกำลังเลยครับลบ3บวก4
-3บวก4ได้1ครับ
ได้1คูณด้วย10ยกกำลัง ลบลบเป็น
ว่าครับ
บวก1ลบ4บวก1
<laughs> เหลือ3ครับ
อะไรลบ3เป็นลบ3คูณด้วย5ยกกำลังอะไร2ลบ1ได้
สาม เอ้ยสองหนึ่งเอ้ยสองเอ้ยหนึ่ง
เฮ้ย 1นะครับ ทีนี้ฐานไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมแต่เรายังสังเกตว่าไอ้10ตัวเนี้ยมันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกป่ะ10ตัวนี้ยังแยกตัวประกอบได้อยู่ใช่ไหมอะไรคูณกันได้10ครับ
5คูณ 2ครับ
ห้า
5คูณ2หรือว่า2คูณกับ5ถูกป่ะแสดงว่าตัวนี้ยังแยกตัวประกอบได้ใช่ไหมครับเราก็แยกมาต่อ นะครับเราก็แยกมาต่อ เราก็จะเป็น2กำลัง1คูณด้วย10แยกได้เป็น2คูณกับ5ใช่ไหมแต่ทั้งหมดต้องยกกำลังอะไรอยู่ด้วยครับ ลบ3คูณด้วย5กำลัง1ทำไงกับลบ3ตัวนี้ครับ ทำไงกับลบ3ตัวนี้ ลบ3อยู่นอกวงเล็บใช่ไหมก็ทำไมเข้าไป กระจายเข้าไปใช่ไหมครับกระจายเข้าไป เดี๋ยวคุณต้องไปเปิดดูย้อนหลังนะในลิงก์นะ คุณก็ได้เป็น2กำลัง1คูณด้วย2กำลังลบ3คูณด้วย5กำลังลบ3และคูณด้วย5กำลัง1ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วครับตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ตัวเลขมันไม่มีหมด
เป็นคู่แล้วครับ
ได้คู่อีก2คู่ฐานเหมือนกันใช่ไหมฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังก็เอามา
บวก
บวกกันก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง1บวกด้วย ลบ
ลบสาม
3
-3ครับ
คูณด้วย5ยกกำลังลบ3บวกด้วย1ใช่ไหม ก็จะได้2กำลังเลยครับ1บวกลบ3ได้อะไรครับ
ได้-2
สอง
ลบ2คูณด้วย5ยกกำลังลบ3บวก1ได้อะไรครับ
ได้ -2
ลบ
ลบ2ฐานไม่เหมือนกันแล้ว แล้วเป็นจำนวนเฉพาะแล้วด้วยเสร็จหรือยังข้อนี้ เสร็จยัง
ยัง
เสร็จยังวะยังเลขชี้กำลังติดลบครับ
เสร็จยังยัง เลขชี้กำลังติดลบ2ตัวเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร
เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสอง
เศษ 1 ส่วน2กำลัง2คูณด้วย
ห้า
ยกกำลัง
เอ้ย ยกกำลังสอง
2นี่ไงนะครับ
ส่วนหนึ่ง
ได้ไหม ยากไหมยากนิดหน่อย ใช่ป่ะนะครับนะ
ได้อยู่
แต่ในก็สอบอะไรมันไม่ยากอย่างนี้หรอกอันนี้คือ ยกมาทำให้ดูเฉยๆนะครับยกมาทำให้ดูเฉยๆนะครับยกมาทำให้ดู เพราะว่าเลขยกกำลังเนี่ยคุณต้องเรียนม.1 คุณก็เรียนม.2 คุณก็เรียนนะครับนะ แต่เผอิญว่าตอนนี้เราไม่ได้ เราเรียนแบบเราไม่ได้เจอหน้ากัน มันก็จะ